สวัสดีค่ะ ก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่มีคนถามก็อุปกรณ์ก็คือ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่เราจะใช้เราจะใช้เป็นพวกหวีนะคะ หวีอย่างที่อันทำไว้ อันนี้ก็คือตอนที่ยังไม่ได้ทำแล้วก็มีอันนี้คือเคส แล้วแต่เคสรุ่นไหน อันนี้ก็จะเป็นเป็นพวกกิฟต์อย่างนี้นะคะ กิฟต์เราก็จะทำทำเสร็จแล้วก็จะออกมาแบบนี้แล้วแต่เราชอบเลยทุกคนประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็นกิฟต์ที่ทำไปแล้ว ประมาณนี้นะคะ อันนี้คืออุปกรณ์เนาะ ส่วนหวี หวีนะคะที่ทำเสร็จแล้ว อันนี้จะเป็นหวี ที่ทำเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นประมาณนี้ค่ะ ในตัวของ อุปกรณ์ที่เหลือก็จะเป็นพวกวิปครีมค่ะ วิปครีมก็จะมีตั้งแต่เป็นครีมหลอด เป็นครีมหลอดแบบนี้ เป็นครีมหลอดแบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นแบบถุงเนาะ เป็นแบบเป็นถุงก็คือจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวอันจะให้ดู จะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบถุงอย่างนี้ แล้วก็มีหัวบีบให้ หัวบีบก็คือตัวนี้ค่ะ คือในเซ็ตเขาจะแถมไปให้ เราเปิดออกมาอย่างนี้ เราเปิดออกมา อันนี้แกะออกแล้วก็ใส่หัวเข้าไป ใส่หัวเข้าไป พร้อมบีบ พร้อมบีบได้เลยนะ อันนี้ก็จะใช้ใช้ค่อนข้างง่ายหน่อย ก็สะดวกเนาะ เพราะว่าเก็บได้มิดชิด แต่ถ้าเป็นถุงก็จะต้องเก็บให้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าไม่นั้นก็คือ เก็บยากเหมือนกันนะ แล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆก็คือเป็นน้องแบบนี้ เราจะมีเป็นของตุ๊กตา อันนี้เป็นของตกแต่ง ของตกแต่งก็จะมีหลายสี หลายสี อันนี้จะเป็นโทนน้ำตาล แล้วแต่เลยเพื่อนๆ เนี่ย อันนี้แล้วแต่ตุ๊กตาที่เราชอบ ก็มีหลายแบบค่ะ มีเยอะมาก มี มีแบบให้เลือกเยอะ อันนี้ก็เป็นกล่อง เป็นกล่องตัวนี้ อันนี้เป็นกล่องที่อันทำไว้ก็สามารถเก็บของได้อย่างนี้เนาะ ก็เราชอบที่จะทำแบบไหนก็คือทำได้หมดเลยทุกคน แล้วก็จะเป็น เคอ่า อันนี้ก็จะเป็นกรอบรูป กรอบรูปอันก็ทำไว้ประมาณนี้นะ เนี่ยนี่เลยก็ใส่รูปได้ค่ะ แล้วก็เป็นของสีอย่างอื่นนะ เนี่ยของตกแต่งก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้อันแนะนำพวกอุปกรณ์นะ จริงๆมันไม่มีอะไรยากนะคะ บางคนก็ทำเป็นแบบเอ่อ เป็นแก้วหรืออะไรอย่างนี้ เป็นแบบเดี๋ยวอันให้ดู เป็นแบบอย่างนี้ อย่างอันอันอันทำไว้เป็นอย่างนี้นะ อันนี้เป็นขวดที่เราแบบ เหลือจากการใช้เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ